โอ้โห ดูดู
วันนี้เรามาสัมผัสวิถีชีวิตจริงๆครับไม่ได้ว่ามาสัมผัสวิถีชีวิตแบบหลอกๆเหมือนท่องเที่ยวครับอันนี้คือรถซิ่งเด้อไป
ใช่ <laughs> สุดยอด กินน้ำชาก่อนเฮ้ย
เออ
กินน้ำชา
ก็คือ ช่วงนี้เนี่ยเรามาเรียนรู้ของวิถีเกษตรครับ วิถีเกษตร อยู่ที่จังหวัดเลยครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาทำค่อนข้างที่จะประสบผลสำเร็จครับ ก็เลยพามาสัมผัสในวิถีชีวิตชุมชนแบบนี้ เห็นวิวข้างหลังไหม
โอ้โห ไปตอนนี้มันมันมันเป็นหินอยู่เนาะโอ้โห
ที่เห็นขบวนมาตามหลังนี่ไม่ใช่ใครนะครับผู้จะให้ความรู้กับเราครับ
โอ้นู่นไงนู่นไงรอก่อนรอก่อนรอก่อนรอ
ว่าวันนี้ใครที่อยากจะมาเป็นเกษตรกรครับ
นู่นตรงนู้น
เราเนี่ยจะมีวิธีครับว่า
แล้วคันอีกคันหนึ่งเขาจอดแล้วอ่ะ
จะทำอย่างไร
เดี๋ยว
ไปด้วยแต่ช้าเร็วๆเราจะไม่ได้ความรู้ครับเพราะว่าเราจะมาเอาความรู้กับสาวๆกลุ่มนี้แหละครับแล้วก็หนุ่มๆที่นั่งหน้ารถกลุ่มนี้แหละครับสำหรับผู้ที่จะเป็นเกษตรกรและไม่เคยเป็นเกษตรกรจะหารายได้ยังไงมาทำวิถีชีวิตเกษตรครับ กลุ่มนี้แหละครับจะบอกคุณทั้งหมด ว่าไม่มีเงินสักบาททำเกษตรแบบนี้ได้ไหมไป ฮะอยากรู้ใช่ไหม
อ่าขึ้นบนเลย
ไม่มีตังค์ครับตอนนี้ ไม่มีตังค์แล้วเราจะหาตังค์ยังไงมาทำเกษตรแบบนี้
ตอนนี้โครงการที่ทำไว้ก็ว่าจะมีขอกู้ยืมกองทุนพัฒนา
อืม อ่า
เกษตรกร
ดอกยังไงทำยังไงวิธีกู้ทำยังไงต้องตั้งกลุ่มยังไง
ตั้งกลุ่มรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนหรือว่าสหกรณ์สถาบันเกษตรกรนะคะ
อ่า อืม
ในการขอกู้ยืมเงินกองทุน
คนหนึ่งได้เท่าไหร่
เขาไม่ได้
ครอบครัวหนึ่งอ่ะ
อันนี้ในเรื่องรายบุคคลไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าในในนามของกลุ่มเนี่ยเขาบอกว่าต้องกู้ไม่ต่ำกว่าห้าล้าน
ห้าล้านบาท ห้าล้านบาทครับคุณสามารถกู้ได้แล้วห้าล้านบาทต้องรวมกลุ่มกี่คน
เอ่อถ้าเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นไปนะคะก็คืออยู่ที่เจ็ดคนขึ้นไป
เจ็ดคนขึ้นไป
ค่ะถ้าเป็นวิสาหกิจชุมชนแต่ถ้าเป็นสถาบันเกษตรกรเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณทางนี้เขาจะอยู่ที่ประมาณสักสามสิบห้าคนค่ะ
รวมกลุ่ม อืม อืมเอาเจ็ดคนพอเนาะ เอาเจ็ดคนพอครับเดี๋ยวเราจะไปถามว่าการทำเกษตรแบบนี้จะทำยังไงเริ่มต้นยังไงดูคลิปให้จบ คุณตกงานคุณก็สามารถมาทำได้เลยครับโดยที่เงินรอคุณอยู่แล้วครับไม่ยุ่งยากเลยเดี๋ยวไปถามคนให้คำตอบอยู่ข้างหน้า ถึงแล้วครับ จุดหมายปลายทางของเราที่จะรู้ว่า การที่จะทำเกษตรแปลงใหญ่ แปลงเล็กหรือว่าการทำเกษตรผสมผสานหรือว่าการเลี้ยงปศุสัตว์จะทำยังไง ใครที่ไม่มีตังค์ไม่มีเงิน แล้วจะจัดกลุ่มกันยังไงทำฟาร์มอย่างนี้ เรามีคำตอบให้ครับ ยังไงครับ เวลาเกษตรกรจะรวมกลุ่มกันเนี่ย จะมีวิธียังไงที่จะหาเงินมาทำในลักษณะนี้ได้ครับ
อ่าก็
เริ่มต้น
อ่าเริ่มต้นไม่ว่าจะเลี้ยงสัตว์อะไรนะครับ ก็จะต้องมีสัตว์ตัวนั้นก่อนนะครับ
อืม
แต่ว่าอ่าในในเงื่อนของโครงการก็อาจจะพออนุโลมได้นะครับ ก็ต้องรวมกันอ่าสมมติว่าจะเลี้ยงแพะ
อืม ครับ
นะครับ ก็ต้องมีแพะก่อนนะน้อยก็คนคนละตัวละนะครับอ่าคนละตัวแล้วก็ตั้งกลุ่มกัน
อืม อืม ครับ
อ่าสิบสิบคนนะครับ
อืม
อ่าสิบคนนี้ทำเพื่ออะไรนะครับ เพื่ออ่าเพื่อดูแลกันเพื่อเพื่อเพื่อต่อยอด
ครับ
อ่าการต่อยอดก็คือต้องไปจดวิสาหกิจชุมชน นะครับอ่าวิสาหกิจชุมชนกับอ่า
ที่ ปศุสัตว์
ก็ไม่
สำนักงานเกษตร
เป็นสำนักงานเกษตรนะครับ
สำ
เป็นเกษตรจะเป็นนายทะเบียนนะครับ
อ่าฮะ
แต่ทีนี้ก็ในกลุ่มก็จะต้องมีการดำเนินการกันอ่ามีการอ่าเลี้ยงกันพอสมควรนะครับแล้วต่อยอดทีนี้ต่อยอดเราทำยังไง
อืม อืม อืม
อ่าจากอ่าเราเคยเลี้ยงตัวหนึ่งนะครับ อยากมีคอกใหญ่
อืม
ๆ อย่างนี้นะครับอ่าในอนาคตนะครับ
อืม
ก็ อ่าพอถึงระยะหนึ่งนะครับอ่าประมาณสักหกเดือน แต่ว่าเงื่อนไขขึ้นกับเงื่อนไขของธกสนะครับ
อื
อ่าธนาคารก็ไปยื่นที่ธนาคาร
ม ครับ
นะครับ ธนาคารก็จะพิจารณาว่าว่า อ่ากลุ่มเนี้ยเข้มแข็งไหมนะครับแล้วก็อ่าเดินมายังไงนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็กลุ่มนี้ก็ต้องมีเงินออมด้วยนะครับในในการจะกู้นะครับเพราะอ่า
อืม อื มสร้างความมั่นคงของ
สร้างความ
ใช่
ตัวเองก่อน
มั่นคงตัวเองก่อน
ใช่ใช่ต้องต้องสร้างมันมั่นคงของตัวเองก่อน
ก็ ก็คือจุดเริ่มต้นลดจากเงินเดือนของเรา
ใช่
ที่เท่าไหร่ก่อน ว่าจะออกงานเนี่ยได้เงินเดือนตรงนั้นมาเสร็จปั๊บ
ครับ
มาเริ่มต้นของตัวเองก่อน ก็คือมาเอาสัตว์ของตัวเองมาตั้งต้นก่อน
ใช่
อ่า
ต้องมีทุนตั้งต้นก่อน
ใช่ใช่
นิดเดียวไม่เดียวไม่ได้เยอะ
ใช่ใช่นิดเดียวไม่ไม่มาก
ไม่ได้เยอะ
อ่าไม่ได้เยอะ
นะครับไม่มาก
จากนั้น
ขอให้มีกิจกรรมขอให้มีกิจกรรม
นะครับ อ่า
ขอมีกิจกรรมให้เขาเห็นนะ
ลงไป
ครับ
ไม่ใช่ว่าคิดอยากทำแล้วก็เฮ้ยผมจะทำนี่นี่ไปเอาเงินมานี่เขาไม่ให้
ใช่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 ไม่ให้นะครับ
ไม่ให้ครับ
จะต้องมีผลดำเนินการ
พื้นฐานก่อน
พื้นฐานก่อนนะครับ
พื้นฐาน
ถ้าคุณมีพื้นฐานเสร็จปั้ง
อ่า
เราก็จะสามารถเข้าไปหาปศุสัตว์อำเภอ จะเป็นพี่เลี้ยงให้ทั้งหมด
อ่า ใช่
ในการพาไปจดทะเบียนเกษตรอำเภอในการเป็นพี่เลี้ยง
ใช่ใช่ใช่
เอ่อที่จะต่อยอดยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อ่าทางทางสำนักงานบริษัทก็จะจะแนะนำก็ก็จะรับรองกลุ่มเกษตรกรให้ แล้วก็ไปจดวิสาหกิจชุมชนกับนายทะเบียนกับของเกษตรนะฮะอ่าพอทีเนี้ยก็เริ่มขบวนการในการอ่าขอสิน
อ๋อ
ขอกู้ขอสินเชื่อ
เชื่อกับทางธ ธกสนะครับทางทางธกสก็จะพิจารณาหลาย
อ่า
ๆ อย่าง
อ่า
นะครับอ่าวิสาหกิจชุมชนก็สามารถที่จะ ถ้าทำแผนธุรกิจแล้วมีผลที่ว่าเราสามารถจะใช้หนี้เขาได้เนี่ยเขาให้กู้ถึงสิบล้าน
สิบล้านดอกเท่าไหร่ครับ
สิบล้าน <laughs> ดอก
ดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะฮะท่านปศุสัตว์อำเภอนะครับครับใช่ครับ
ใช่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  ดอกเบี้ยก็จะมีสองสองสองอย่างนะครับก็คือถ้าดอกเบี้ยปกติของธนาคารก็จะอยู่ที่ที่ห้า
ครับ อืม
ห้าห้าบาทหรือหก
ห้าบาท
ฮะ
บาทนะครับ
นะฮะ
แต่ว่าถ้าดอกเบี้ยพิเศษ
อ่า
นะครับกลุ่มนี้เนื่องจากว่า ทางรัฐบาลช่วยในในงบ
อ่า
ครับ
ของโครงการสร้างไทย
ครับ
นะครับแต่ว่าต้องต้องอยู่เงื่อนไขของธกสด้วยก็จะอยู่ที่ล้านละร้อย
อ่า
ล้านละร้อย
ล้านละร้อย
นะครับล้านละร้อยนะครับ
หรือศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืมล้านละหนึ่งร้อยบาทต่อปี
ต่อปีครับอ่าครับ
อ่า ล้านละหนึ่งร้อยบาทต่อปีสามปีก็สามร้อยบาท แค่นั้น
แค่นั้น
นั่นแหละที่เขาคิดดอกก็ไปคิดเอาเองครับในการต่อยอดในการต่อยอดไม่ว่าคุณจะเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไร
ครับ
ทำได้หมด
ทำได้หมด
ในโครงการแบบนี้
ครับ
เขาตั้งชื่อว่าโครงการอะไรครับ
โครงการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์และกิจการที่เกี่ยวเนื่อง ครับนะฮะในนี้นี่ก็คือเป็นโครงการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์และกิจการที่เกี่ยวเนื่องจังหวัดเลย
อืม อ
นะฮะครับชื่อโครงการเต็มๆนะครับครับผม
ืม ก็นี่ผมพามาดูตัวอย่างที่จังหวัดเลยนะครับในประเทศไทยใครอยากมาก๊อปปี้ก็เข้าไปที่ศูนย์วิจัยอาหารสัตว์ครับก็จะมีข้อมูลให้คุณทั้งหมดครับถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องอะไรก็โทรหาผอ.อภินันท์ได้เลยครับ
ด้วยความยินดีครับครับผม
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ สอง ห้า สอง แปดนะครับหรือท่านปศุสัตว์อำเภอ
ครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง หก แปด แปดนะครับก็
โทรได้เลยครับไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหน
สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ
ครับ
เมืองเลย
อืม ก็คือทุกจังหวัดโทรมาได้เลยครับให้คำปรึกษาหมดไปเดี๋ยวพาไปดูคอกครับว่าเกษตรกรที่เขาทำครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครับนะฮะ
อันนี้คือกลุ่มที่ทำครั้งแรก
ครับนี่เป็นกลุ่มทำครั้งแรกเลยไม่เคยเลี้ยงแพะมาก่อนนะฮะอ้าวกลุ่มเกษตรกรพวกเรามาเดินมาเลยครับทั้งหมด
มา มาดูครับวันนี้จะออกแบบเรียวๆนิดนึงนะครับว่ามาดูว่ากลุ่มเกษตรกรครั้งแรกครับว่าโครงการนี้เนี่ย ทำประสบผลสำเร็จแล้วครับอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดลพบุรีกับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับแต่ตอนนี้ก็นำมาต่อยอดโครงการแบบนี้ป่ะ
ครับใช่ครับอยู่ที่จังหวัดเลยเรา
เริ่มต้นที่ยี่สิบตัวปัจจุบันเนี่ยกี่ตัวละ
แยกลูกหรือว่ารวมกันหมด
ทั้งหมดเลย
รวมทั้งหมดจากยี่สิบ
รวมทั้งหมด
รวมรวมทั้งหมดก็สามสิบแปดแล้วค่ะ
ตัว กี่เดือน
ได้ ห้าหกเดือนนี่แหละค่ะ
ห้าหกเดือน
ค่ะ
จากยี่สิบตัวได้สามสิบแปดตัว
ค่ะ
โอ้โหเพิ่มขึ้นมาสิบแปดตัวภายในหกเดือนครับก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ถือว่าต่ำไหมในระบบปศุสัตว์
ครับ
ต่ำมากและก็ไม่เสี่ยงด้วยครับอ่ะไปดูกันว่าขบวนการต่อไปเขาทำกันยังไงครับคอกแพะครับว่าในลักษณะของคอกแพะในงบประมาณที่
ขอแพะสักนิดหนึ่งข้างใน
เจ็ดหมื่น บาทเนี่ยทำยังไงบ้างแล้วแต่พื้นที่ครับว่าพื้นที่ของคุณเนี่ยมีโรงเรือนขนาดไหนเป็นแบบไหนมีไม้ยังไงมีเหล็กยังไงก็ทำคอกแพะในลักษณะอย่างนี้ได้เลยครับอันนี้คือโรงเรือนนะครับก็จะมีคอกใหญ่ อย่างนี้นะครับ คอกใหญ่ก็จะเป็นคอกใหญ่แบบนี้ แล้วก็จะมีคอกเล็กย่อยออกมา
คอกเล็กนี่เพื่อคอกคลอดคอกคลอดคอกเล็ก
คอกคลอด
อ๋อมีมีห้องคลอดใช่ไหมครับ
ใช่ห้องคลอดนะห้องคลอด
ครับนั่นแหละคอกเล็กอะฮะครับ
อันนี้คือลักษณะการสร้างโรงเรือนอ่ะให้เจ้าของมาอธิบายให้ฟังหน่อยสิว่าอ่ะในยี่สิบตัวแรกครับอ่าเราเริ่มสร้างคอกยังไงบ้างมีคอกอะไรบ้างคอกแยกตัวผู้ตัวเมียยังไงบ้างอธิบายให้ฟังหน่อย
เริ่มทีแรกเราก็เอาห้องรวมก่อนเพราะว่าเขายังไม่คลอดลูก พอเริ่มเลี้ยงมันเรื่อยๆก็จะมีเตรียมห้องคลอดไว้สี่ห้าห้องนี่แหละค่ะ เพราะว่าตัวไหนที่จะคลอดแล้วนมลงแล้วเราก็จะแยกไว้แยกไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เขาก็จะคลอดค่ะ
พอคลอดเสร็จแล้วต้องขังไว้ในคอกนานเท่าไหร่
ครั้งค่ะหนึ่งเดือนค่ะ
ขังไว้ในคอกหนึ่งเดือน
ค่ะ
พอขังในคอกหนึ่งเดือนเสร็จแล้วทำยังไงต่อ
ก็เริ่มปล่อยตัวเล็กลงไปหากินข้างล่างไปเล่นข้างล่างค่ะ
อ
ที่ที่ต้องขังที่ขังหนึ่งเดือนเพราะว่าต้องอนุบาลเพราะมันได้กินนมแม่
ื ม ก็คือต้องอนุบาลหนึ่งเดือนครับ
ค่ะ เพราะว่าต้องกินนมแม่
อ๋อนมแม่หนึ่งเดือนก็ขังไว้ในนี้เลย
ค่ะ
ส่วนเราก็หาหัวอาหารมาให้แม่
ค่ะ
เพื่อเตรียมหัวอาหาร
ค่ะ
หัวอาหารที่สำคัญของที่นี่คือ
กินหญ้าค่ะ ที่เราปลูกไว้
อืมหญ้าอะไรครับ
หญ้ามีเนเปีย แล้วก็มายาลา แล้วก็มีข้าวโพด
อืม อืม
ค่ะ แพงโกล่า แล้วก็หญ้าหวาน
อืม
มีครบค่ะ
มีครบครับอ่าอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายใจความสั้นๆที่พี่เขาพูดมาเผื่อใครยังไม่เข้าใจนะครับเริ่มแรกที่สร้างโรงเรือนเนี่ยโรงเรือนเนี่ยก็จะประมาณสักเอ่อสิบเมตร คูณห้าเมตรอย่างเงี้ยครับก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเสร็จแล้วก็ทำโรงเรือนข้างบนครับโรงเรือนข้างบนเนี่ยทำห้องรวมไว้ก่อนครับนี่คือห้องรวมนะครับนี่คือห้องรวมปุ๊บก็จะเป็นกว้างๆอย่างนี้พอห้องรวมกว้างๆเสร็จแล้วเนี่ยห้องนี้จะเป็นห้องอะไรครับ
ห้อง
ห้องคลอดเหมือนกันกับฝั่งนั้นนะครับ พอทำโรงเรือนเสร็จเมื่อเขาผสมพันธุ์เสร็จได้ที่เนี่ย เรานำผสมพันธุ์เสร็จเขาก็จะเตรียมห้องคลอดไว้ให้ครับห้องที่เขาผสมพันธุ์ในอัตราส่วนของแพะเนี่ยหนึ่งต่อเท่าไหร่ครับ
ในโครงการนะครับที่กลุ่มเนี่ยนะฮะก็คือจะใช้ตัวผู้หนึ่งตัวคุมฝูงแม่เนี่ยยี่สิบแม่นะครับอันนี้เบื้องต้น
อืม อืม
นะฮะแต่ก็คือจริงๆเลยเขาสามารถที่จะคุมฝูงได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบ แม่
อื
นะฮะครับนะฮะต่อตัวผู้หนึ่งตัวครับใช่ครับนะฮะ
ม ถ้าเรามีกำลัง ซื้อตัวเมียมา
ครับใช่ครับนะฮะแต่ว่าก็คือเอ่อเมื่อเข้าปีที่สองไปแล้วเนี่ยนะฮะก็ก็สามารถที่จะใช้คุมฝูงเอ่อตัวต่อไปได้แต่ทางนี้ทางนั้น
อืม
เอ่อเราก็ต้องปลดตัวพ่อออก
อืม
เพราะว่ามันจะไปทับรุ่นลูกอีกทีหนึ่งนะฮะยังไงก็ต้องปลดออกแต่ในกลุ่มคือจะให้เลี้ยง
อืม
เอ่อสลับพ่อพันธุ์ระหว่างคอกเอาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องเป็นฟาร์มที่ปลอดโรคนะฮะถึงจะสลับพ่อพันธุ์กันได้
อื ม อืม อื มอันนี้คือการรวมกลุ่มถึงข้อดีนะครับว่าการรวมกลุ่มเนี่ยเราจะรวมกลุ่มกันยังไงจัดการยังไง
การรวมกลุ่ม ครับข้อดี
อันนี้มันส่วนลึกๆที่เราต้องมาเรียนรู้ครับ
ครับ
แต่ถ้าฟังคลิปนี้เข้าใจแล้วก็แกะทุกคำพูดออกมาเนี่ย คุณก็จะรู้เลยว่าวิธีการทำเนี่ยมันไม่ยากเลยครับสำหรับการที่จะกู้เงินมาทำเกษตรแบบนี้ หรือว่าปศุสัตว์แบบนี้ครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ตลาดแพะเนี่ยยังไม่ตายนะครับ แม้แต่หมูเนี่ยก็ยังไม่ตาย ตลาดแพะตลาดเนี่ยยังไม่เพียงพอครับ เพราะว่าความต้องการของแพะเนี่ยสูงมาก รั้วรอบขอบชิดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ เป็นโรงเรือนครับ แล้วก็จากโรงเรือนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำรั้วรอบในพื้นที่
รั้วรอบบริเวณพื้นที่นะครับ
ที่เราอยากเลี้ยงแพะครับเรามีพื้นที่เยอะเนี่ย เราก็นำมาเป็นพื้นที่ที่ขยายให้แพะได้วิ่งเล่นได้ครับ อันนี้คือการเลี้ยงแพะขุนนะครับ แพะเนื้อ เราจะเลี้ยงแพะเนื้อยังไงให้ได้ราคาหรือว่าให้ได้ปริมาณก็คือการจับกลุ่มครับ ถ้าไม่จับกลุ่มเนี่ยมันก็จะทำงานค่อนข้างที่จะยากครับ เราก็เลยพามาดูครับว่าขบวนการเนี่ยในการจับกลุ่มแล้วเนี่ยทำอะไรต่อครับ เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่า เกษตรกรเขามีอะไร ก็คือ แปลงของอาหารครับ
บทและก็ต้องการที่จะต้องเตรียมให้ดีก่อน
อืม
ก่อนที่จะเอาตัวสัตว์ของท่านเข้ามานะฮะนี่สำคัญเลยนะครับนะฮะ
อืม ไม่ใช่ว่ามีเงินเสร็จแล้วก็เอาไปลงทุนก็ซื้อไก่มาเลย ซื้อวัวมาเลย
นะอ่า
ซื้อสัตว์มาเลยมาลงเสร็จปั้ง ผลสุดท้าย
จริง จริงๆคง
ก็คือไปไม่รอดนะฮะ <laughs> นะฮะ
จริ งจริงจริงๆเสริมอันนี้นะอ่าอย่างโครงโครงการนี้นะฮะโครงการเงินกู้นะครับ
อ่าให้ท่านปศุสัตว์อำเภอนะฮะ ครับ
อืม
เงินกู้จากธกสนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยถูกนะครับอ่าในการพิจารณานะครับ ทางธกสทางปศุสัตว์ อ่าร่วมมือกันนะครับก็เลยจะต้องดูที่อาหารสัตว์ด้วยเป็นหลัก
อืม
ครับ
นะครับอาหารสัตว์คอกนะครับ
อ่า
ถึงปล่อยเงินกู้
ถึงปล่อยเงินกู้
นะครับ
อืม
ใช่ครับ
อ่าถ้าถ้าไม่มีอาหารสัตว์พร้อมเราก็ไม่ไม่ปล่อยเงินกู้
ไม่ปล่อยเงินกู้อีกอ่า
นะครับไม่ปล่อยเพราะเพราะปล่อยมันแล้วไม่รู้จะเอาอะไรให้กิน
อืม
ไม่ว่าอะไรกิน
นะครับ
เริ่มต้นการลงทุนจากการลงทุนที่ศูนย์บาทครับ
อ่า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  ครับ
ครับ
ศูนย์บาทหมายความว่าคุณไปเอาเมล็ดพันธุ์ที่ศูนย์วิจัยอาหารสัตว์ทุกที่
ครับครับ
ครับ
ทั่วประเทศไทยครับ ไปขอได้เลยครับ
ครับ
ไม่ว่าจะหญ้าเนเปียไม่ว่าจะ
เนจ้า ถั่วมายาลา
ถั่วมายาลา อันนี้ก็คือมายาลาบที่ไม่มีหนามครับ
ที่ไม่มีน้ำ
ที่ค่าโปรตีนเนี่ยของเขาเนี่ยสูงมากค่าโปรตีนของถั่วมายาลาตอนนี้ก็คือ
ครับ
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อ่าครับผมนะฮะถ้าแบบสดนะครับนะ
ใช่ไหมฮะ ถ้าแบบสด
ครับ
ส่วนหญ้าเนเปียเนี่ยปากช่องหนึ่งเนี่ยก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการที่ เก้าถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
ซึ่งมันก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการที่ต่างกันครับ ก็ลองศึกษาดูครับ อย่าดูแค่คลิป แล้วไปทำครับ ต้องมาเรียนรู้เองด้วยตัวเองถึงจะรู้ครับ แม้แต่ผมเนี่ยก็มาเรียนรู้เหมือนกับคุณนี่แหละ ดูเสร็จผมก็มาดูเลยว่าเขาทำยังไง ขอบคุณครับ ติดตามคลิปต่อไปเรื่องของแพะยังมีต่อครับ